สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะ Scorpio Tarot เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าดวงโดยภาพรวมของชาวราศีตุลในเดือนเมษายนต้อนรับปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์นะคะ ดวงเป็นยังไงบ้าง แม่หมอจับไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิบ ใบ พร้อมไพ่พิเศษอีกหนึ่งใบ ซึ่งแม่หมอจับให้ได้นั่นก็คือไพ่ Queen of Swords นะคะ เป็นไพ่ใบที่ สิบเอ็ด โดยภาพรวมเนี่ยแม่หมอมองเห็นนะคะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีการจบบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานหรือจบความสัมพันธ์กับคนรักนะคะ คือจบอะไรก็ได้ในชีวิตอาจจะมีการจบบางอย่างลงนะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะ โดยภาพรวมเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวราศีตุลยังไงก็ตามเนี่ยต้องใช้สติและมีความรอบคอบในการใช้ชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ทีละเรื่องเลย เอาเรื่องการงานก่อนเลยนะคะ แม่หมอมองเห็นนะคะ การงานเนี่ยที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากไพ่ใบพิเศษที่แม่หมอจับให้ได้เนี่ยคุณได้ Queen of Swords แล้วก็ด้านใต้คุณได้ Seven of Wands จะเห็นนะคะว่าอย่าง Seven of Wands เนี่ยมันมีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าของคุณมากมายเลย คุณก็ต้องบุกบ่าฝ่าฟันไป แสดงว่าการงานของคุณเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณเหนื่อย ถ้าคุณไม่เหนื่อยกายคุณก็เหนื่อยใจนะคะ เหนื่อยเนี่ยมันมีหลายแบบเพราะงานลักษณะงานของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยต้องแบบเรียกว่าอาจจะต้องทุ่มเททั้งกายทั้งใจทำงาน คือมีความเหนื่อยทั้งกายทั้งใจ บางคนก็เหนื่อยกายเยอะแบบต้องหอบของเยอะต้องแบบเหมือนปริมาณงานที่ทำมันเยอะขึ้นนะคะ มีความเหนื่อยกายเหนื่อยใจต้องต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ แม่หมอมองเห็นนะคะ ในช่วงเมษายนหรือบวกลบสามเดือนนี้นะคะ มันจะมีการสิ้นสุดลงของบางอย่าง เพราะว่าคุณได้เดทในตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ เอ่อคิดว่าคุณอาจจะจบ จบบางอย่างลง ถ้าเป็นเรื่องการงานเนี่ยคุณอาจจะมีการเปลี่ยนงานก็ได้ ถ้าคิดแง่ดีคุณอาจจะมีการย้าย position เปลี่ยน position หรือเปลี่ยนหน้าที่การทำงาน เปลี่ยนแผนก หรือเปลี่ยนตำแหน่งอะไรก็ได้ที่มีการเปลี่ยนแปลงมี change ใน organization หรือ organization change นะคะ เปลี่ยนแปลงในองค์กร อาจจะเปลี่ยนผู้บริหารก็ได้ คือมันจะต้องมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในดวงชะตาเข้ามา ส่วนผู้ที่ไม่ได้ทำงานประจำนะคะ สมมุติทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย แม่หมอมองเห็นคุณก็อาจจะ launch ทำอะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมเสริมแต่งจากที่คุณมีนะคะ คุณได้ไพ่ King of Wands Two of Wands แล้วก็ไพ่ Temperance นะคะ สองอย่าง บางคนเนี่ยทำทั้งงานประจำ ทำทั้งงานเสริม หรือถ้าคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอาจจะเคยทำ Product Line อย่างหนึ่งคุณอาจจะไปหาสินค้าใหม่ๆเข้ามาขายนะคะ เพิ่ม Product Line แตก line มากขึ้น หรือเปลี่ยนไปเลยก็ได้ เพราะว่าคุณได้ Death เนี่ยคุณอาจจะเปลี่ยนสินค้าเดิมเนี่ยมันขายไม่ค่อยดี สมมติคุณทำร้านอาหาร คุณอาจจะรู้สึกว่าร้านอาหารตอนนี้มันไม่ work ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ คุณก็อาจจะเปลี่ยนไปขายเสื้อผ้าขายของกินของใช้ แม่หมอมองว่าเรื่องของกินเนี่ยธุรกิจของกินเนี่ยมันยังสามารถไปได้เพราะไพ่ใบแรกเนี่ยคุณได้ Nine of Cups นะคะ ธุรกิจอาหารเครื่องดื่มนะคะ อุปโภคบริโภคปัจจัยสี่เนี่ยยังสามารถค้าขายได้นะคะ แต่เงินมันก็อาจจะไม่รุ่งเท่าไหร่นักเพียงแต่ว่ามันก็สามารถทำได้ หรือบางคนทำงานประจำด้วยทำงานเสริมควบคู่กันไปด้วยก็ได้ แต่แม่หมอมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าช่วงนี้ในภายในสามเดือนเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาให้กับคุณอย่างแน่นอนเพราะคุณได้เดทนะคะ อาจจะจบบางอย่างลงเริ่มต้นสิ่งใหม่ คือเราอาจจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนผู้บริหารอะไรก็ได้หรือจบในด้านความรู้สึกนะคะ อาจจะเป็นเรื่องแฟนเรื่องคนรักก็ได้นี่มันแล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีเพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยมีด้วยกันเป็นจำนวนเยอะแม่หมอก็ทายภาพรวมให้เฉยๆนะคะ คุณอาจจะจบความรู้สึกกับที่นี่ก็ได้ แบบไม่อยากทำงานที่นี่แล้วจบความรู้สึกกับใครบางคนในชีวิตของคุณ ก็อาจจะเข้ามาหลอกลวงคุณโกงคุณหรือทำให้คุณเสียความรู้สึก คืออะไรก็ได้จบลงในชีวิตและไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ ที่แม่หมอคิดว่ามันน่าจะดีกว่าเดิม แต่มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาและการฝึกฝนและความบากบั่นภาคเพียรกว่าจะประสบความสำเร็จ ให้คุณคิดแง่ดีนะคะ คุณมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่ข้างกาย Knight of Cups ถ้าคุณเครียดมาก เหนื่อยท้อแท้หมดกำลังใจในชีวิต อย่าลืมว่าคุณมีเพื่อนดีๆอยู่รอบกาย ลองปรึกษาเพื่อนหรือคนรักของคุณก็ได้นะคะ ใครก็ตามที่เป็นกัลยาณมิตรกับคุณนะคะ ปรึกษาได้ระบายออกไปเนี่ยจะทำให้ชาวราศีตุลตุลเนี่ยรู้สึกดีขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินแม่หมอคิดว่าคุณก็จะมีเกณฑ์นะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะรายจ่ายเยอะ Five of Pentacles ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ถ้าทำธุรกิจเนี่ยมันก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ อาจจะยอดขายไม่เปี้ยงไม่ปังไม่เฮงอะไรมากนะคะในบางคน แต่จากนี้ไปแม่หมอคิดว่าเดือนเมษาคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภนะคะ Three of Pentacles แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันอาจจะเป็นโชคจากการค้าขายมากกว่า เพราะมันเป็นเลข สาม สาม Three of Pentacles นี่เป็นการติดต่อประสานงานค้าขายหรือมีลูกค้ามาอุดหนุนคุณสักมากกว่าที่จะเป็นด้านจากโชคลาภแบบความเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะขายของแพงได้ได้ margin เยอะกำไรเยอะนะคะ หรือขายของได้ปริมาณมากขึ้น หรือพอเพิ่ม Product Line ปุ๊บเกิดขายดีขึ้นมายกตัวอย่างแบบนี้ ก็ทำให้การเงินของคุณเนี่ยพลิกจากที่มันไม่ดีเนี่ยกลายเป็นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ แต่มันยังต้องใช้เวลาไม่ใช่คุณจะรวยเปี้ยงป้างอะไรอย่างนี้นะคะ เรื่องสุขภาพเนี่ยแม่หมอต้องขอเตือนเตือนนิดนึงนะคะ ได้เดทแบบนี้นะคะ อยากจะให้คุณแก้เคล็ดนะคะ อาจจะไปทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ ไปทำบุญกับโรงพยาบาลก็ได้ หรือทำบุญโลงศพก็ได้ แต่แม่หมอคิดว่าถ้าไปทำบุญกับโรงพยาบาลจะตรงดวงมากกว่านะคะ ต้องระวังการเจ็บป่วยของตัวคุณหรือผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ อาจจะล้มหมอนนอนเสื่อได้ หรือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับความดันโลหิตสูงนะคะ คอเลสเตอรอลไขมันสูง โรคที่มาจากน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น โรคกระดูกทู่ตัวเลย ถ้าให้แก้เคล็ดเนี่ย นอกจากทำบุญแล้วเนี่ย คุณสามารถไปตรวจสุขภาพได้นะคะ เจาะเลือดทำฟันอะไรเงี้ย เพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา การแก้เคล็ดเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันอาจจะไม่เกิด แต่มันอาจจะผ่อนหนักให้เป็นเบาจากที่ดวงของคุณเนี่ยในบางคนถ้าพื้นดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ที่ต้องเจ็บป่วยหนัก มันอาจจะผ่อนให้คุณเนี่ยจากหนักทุเลาลงได้นะคะ ยังก็ตามแม่หมอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุล เพราะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ที่เข้ามาในเดือนเมษายนเนี่ย หลังจากเนี้ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีการพัฒนาไปสู่อีกจุดหนึ่งทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองนะคะ ไปสู่อีกจุดหนึ่งที่สูงกว่าเดิมและดีขึ้นกว่าเดิม แม่หมอเป็นกำลังใจให้ขอให้โชคดีค่ะ